สวัสดีค่ะ บ้านกระดาษ ep เก้านะจ๊ะ ต่อสีอะไรดีทุกคน ได้ที่สองสีละ สีชมพูนะคะ มาดูกันสิว่าจะได้ลายอะไรลายเดิมหรือเปล่าหนึ่งสองสามตะแดงอู่ซ่อมรถจ้านี่จ้าสามศูนย์เก้าตรงนี้มันจะบอกนะคะว่า มีร้านค้าทั้งหมดสิบร้านนะคะสิบแบบเดี๋ยวมีนี่นะรีวิวกันก่อนนะคะ เมื่อกี้ทำผิดพลาดนิดนึงก็คือตรงนี้ ลืมเสียบแล้วก็ไปหาว่าเอาลืมเสียบอะไร หรือเปล่าปรากฏว่าก็คือเป็นโครง โครงตัวนะคะ ก็เลยก็คือเราลืมโค้งกลับมาหาตัวมันเองนะคะมุมนี้ ส่วนหลังคานี้ก็อ่อนแอนิดนึงนะคะรุดได้ง่ายแล้วก็เลยอันนี้ทับมัน เสร็จแล้ว